วันนี้กลุ่มของพวกเราจะนำเสนอเรื่องสั้นเรื่องการฟื้นฟูชีพโดยใช้การ CPR นะครับผม มีสมาชิกดังนี้กับผมเด็กชายณัฐสมชีพ คนที่สองเด็กชายวิทัศน์เศรษฐเขมสุนทรารัตน์คนที่สามเด็กชายภูรุชลธีคารกุลคนที่สี่เด็กชาย Natthapong Klomklorm คนที่ห้าเด็กชายสุทัศน์สวัสดีครับผม
เป็นไรอะ เป็นไรอะ เอาจัดจัง
เฮ้ยปวด
เป็นไรอยู่ตื่น ชีพจรเต้นช้ามากเขารีบไปดูเสื้อ หายใจไม่เลย เขาพาโรงพยาบาลด่วนเลย
โอเค
เดี๋ยวเราจะทำการ CPR กัน
ฮัลโหลครับนี่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมเห็นผู้ป่วยนะครับหมดสติ ตอนนี้อาการหายใจโรยรินครับแล้วก็มีชีพจรเต้นช้ามากครับ อยู่ที่โรงเรียนพนัสพิทยาคารครับ
พี่เก่งเป็นไรครับ เป็นโรคหัวใจวายเหรอครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปเลย ลมหายใจก็ไม่ปกติด้วย
เมื่อกี้ผมได้ทำการ CPR ไปสองรอบ
หายใจเป็นแปลกๆเดี๋ยวต้องช่วยปั๊มหัวใจก่อนนะครับ
ครับได้ครับ
เหมือนเขาจะได้สตินะครับ เป็นไง
เอาพาขึ้นรถเลยไหมครับยก
ได้ต้องเข้าไปพักก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมช่วยครับไป
ช่วยกันพักไหมครับ
ไป ไหวไหมโยก ไหนนิดเดียว ส่งโรงพยาบาล